ตอนนี้ผมมาอยู่อำเภอตะการพืชผล รถรถผ่านมาพอดีก็เห็นภาพแปลกๆเอ่อภาพโรงสีที่อยู่กลางน้ำเพราะว่าสงสัยเป็นเขื่อนครับผมเขื่อนท่วมโรงสีเพิ่นเลยโยกย้ายเข้ามาฝั่งตรงข้ามนี่เป็นโรงสีฝั่งตรงข้าม รู้สึกว่าแปลกๆตา น่าชมน่าติดตาม สงสัยหลายสิบปีผ่านมาแล้วครับผม เอ่อเฮ็ดเฮ็ดเป็นเขื่อนก็เลยได้โยกย้ายได้เวนคืนอ่าเข้ามาอยู่ฝั่งนี้เนาะครับเนาะนี่อ่าเอาได้เบิ่งภาพแปลกๆผมยามมาอยู่นี่หลายปีเห็นขี่ไปขี่มาก็ยังเห็นปล่องโรงสีตั้งตระหง่านอยู่กลางแม่น้ำก็เลยสงสัย เป็นภาพที่น่าดูน่าชม เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามก็เลยแวะเข้ามาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะนี่เพิ่นย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นกระโดงครับนี่เสาโรงสี อยู่ฝั่งนี้เรียบร้อยแสดงว่าเป็นเป็นเว้นขึ้นมาเนาะครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องเลยที่เข้ามาชม ยังบ่ฮู้ว่าชื่อโรงสีหยังคันพี่น้องชาวตะการพืชผลรู้จักชื่อโรงสีเด้อก็อ่าบอกได้ครับ บอกแหน่ทักเข้ามาเม่นมาเลยครับเด้ออยากว่าลงอยากรู้ว่าโรงสีชื่อว่าหยังครับผมผมบ่รู้ชื่อผมเป็นคนต่างถิ่นคันผู้ใดอยู่ตะการเขตนี้ก็รู้โรงสีชื่อว่าหยังก็เม่นมาแหน่ครับ บอกแหน่ครับเด้อครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับ ช่องใหม่ๆเนาะ